ครับเข้าสู่ช่องตอนนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับ นี่ออกมาตามล่าเฉลยจะลั่นเหมือนเดิมครับ ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ มีนกบินขึ้นมาสายไฟตัวนึงครับ เหมือนมันระแวงครับ โอ้ยไอ้ไอ้ข้างบนหัวนี่ก็ขัน ซะ บินลงไป คูกันข้างล่างอยู่ตรง ไอ้ต้นมะม่วงครับ โอ้ยรถส้ม นะ โอ้โห เซ็งเลยครับนกกำลังเข้า ตะกี้เกาะบนหัวเสานี่นี่ โอ้ย นกยิงเข้ายากไปด้วย มีตัวบินเข้ามาใหม่แล้วครับ โอ้โหไม่รู้จัดเลยนกป่านี่ เห็นเปรียวว่านี่ดีดออกแล้ว สองรอบปะ อ่ะมีตัวเข้ามาครับ ตัวเมียแล้วปะเขานี่ไม่หือไม่อือเลย บับ นั่น สองตัวแล้ว เอาละตัวได้เป็นตัวได้ที่นี่ ไปอีกฝั่งหนึ่ง คนละฝั่ง คนละฝั่งนั่นแหละนั่นแหละคนละฝั่งไป เอา ไม่หึงไม่อือสักตัวตัวใดตัวผู้ตัวเมียครับนี่ ไอตัวที่น่ะโดดไปโดดมาไอตัวผู้แล้ว นั่นแหละอีกฝั่งหนึ่งขอสวยๆบับ เออกะยากลับไหม <laughs> โอ้ยลุ้นแพ้คู่เลยนี่ ถ้าโดดฝั่งนี้ก็คือจบครับตัวเดียวแล้วต้องลุ้นแล้วแพ้คู่ ถ้าโดดฝั่งนู้นนี่มีลุ้นแพ้คู่ครับ เหมือนกันเดะเลยอะดูบอกอ๋อครับตัวใดตัวผู้ตัวเมียนี่ ปั๊บ นี่นะไอตัวนี้ตัวผู้ครับตัวที่มันโดดเร็วๆนี่ โดดไปโดดมาบ่อยๆนะ มันดุอ่ะ หืม โคตรลุ้นเลย แต่คิดว่าคงไม่ใช่ตัวหมายแล้วครับนี่ไอตัวเลียวอยู่ข้างในนู่น อันนี้เป็นไอหนึ่งกุก ที่มันขันเรียกอยู่ตรงจุดที่ตั้งกล้องนี่แหละครับ นะมองคอนละ เอ้ยมาโดดฝั่งเดียวกันอีก โดดเลย จบจบไป โดดไป ไม่ใช่ตัวหมายอ่ะ เนี่ยมันรู้ครับนี่ โคตรรู้เลยแหละ อืม เดี๋ยวไปเติมมาโดดกับบโดดทื่อ นี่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 ตัวริวนะครับนี่บินโฉบเฉยๆแหละไม่ยอมเข้าครับไอ้นี่ รู้จัดเลย บินโฉบนะครับสองรอบสามรอบนั่นแหละ อ้าว นกปลาดูดุ อืมไม่น่าพลาดละรอบนี้ขึ้น นั่นแหละขึ้นไปแล้ว อืมเรียบร้อยครับนะ โอ้ยฝั่งนู้นไม่โดดนะกลับมาโดดฝั่งนี้อดลุ้นแค่คู่เลยทีนี้ นี่ครับ หลิ่ว ตัวนี้เป็นหนึ่งกุ๊ก เสียงก็งั้นๆแหละ อย่างซิงเลย ตัวหลิ่วรู้จัดครับ ไม่ได้รู้ธรรมดาโคตรรู้เลยนกหลิ่วตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้กูบอกได้มีคนเล่นนะใครมาต่อกูบ่รู้นี่ ลักษณะเด่นๆเลยก็บอกค่อยมีหนึ่งกุ๊ก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หนึ่งกุกธรรมดาธรรมดาครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่เก็บนะครับ เนี่ยปล่อยไป นะ นี่เลยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ตัวริ้วเลยเนี่ย ว่าลองต่อตรงนั้นดูอ่ะมันบินเข้าพุ่มเนี่ยนกหลิ่ว สายไฟมาจากหัวครับ เดี๋ยวลองอาจจะลันยัดพุ่มดูอ่ะ ย้ายมาใส่พุ่มนี่ มีนกเข้าครับแต่ไม่ใช่ตัวหลิ่วนะ เป็นตัวหนึ่งกุ๊กที่อยู่นะ เสาไฟฟ้าทัดไปหน่อยครับ ยังไม่ทันได้ตั้งกล้องครับจะลั่นคูละ นะฮะบินมาตวงฮะ อืม บินไปไหนนี่ มีตัวแม่ครับตรงใบกล้วยนะใบกล้วยบังอยู่ฮะ นั่น ออกมาแล้วครับก็จะออกมาได้ อืมเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวไปมาดูฮะ เอาเอาเอา มาให้มันตวงครับ อ้าวเข้าไปฝั่งเดียวกันอีก อ้าว ตัวปีกไปไหนแล้วนี่ น่าจะบโดดแล้วครับเดี๋ยวไปลงมาดูครับ บินไปไล่คูอีกตัวหนึ่งอยู่เสาแล้วครับ ลงแล้ว หนูได้ไล่ตัวเมียแล้ว ทำไมวันนี้ ติดแต่ตัวอย่างบรรลุปีเบาเนี่ย มาถึงโดดไว้ซะด้วย โอ้ยังกับตัวเมียครับตัวนี้ ตัวเมียชัวร์ๆอืม ใช่เลยครับตัวเมีย อืม อืม ปล่อยนะครับปล่อยอีกแล้วตัวนี้ เอาขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ข้าวสามกุ๊กอยู่ไหนวะ มันขันอยู่ในบ้านคนครับ ขันโต้นะครับกับตัวสามกุ๊กนะ เอ้า มีตัวใดบลูบินเข้ามาครับเข้าต้นมาแต่สามกุ๊กยังบ่แม่นะครับ สองกุ๊กกว่าลายตัวครับเห็นนี่ ครูอยู่บนต้นครับตอนนี้ นกแปร บนต้นบน เกือบเกือบยอดนะฮะ เสียงใหญ่อยู่นะครับตัวที่เข้ามานี่ ไม่ใช่เป้าหมายครับ ลงมาเทนิดเทนิดนะครับ ข้างบนนะฮะ เอาครับ ชอบเสียงมันเลยนี่ เสียงเล็กๆลั่นดีนะครับ โอ้โห ผมยังไม่ได้ยินมันหลุดสองนะครับ แต่ตัวกับฮุกเข้ามาครับตอนนี้ ยังไงอะทีนี้ เนี่ยครับไอ้สามกู้คนมาแล้วครับเอาไงเลยทีนี้ให้ดูว่า เนี่ย นี่ อ้าว แล้วก็ไม่ยอมลงมาด้วยนะครับ อืม ตกปีกขึ้นไปไหนมารู้ละ เรียกตอนตอนไปเนี่ยปิดจ็อบด่วน ปิดจ็อบด่วนเจ้าลั่น อืมนกป่าเหมือนจะมีอ่างอยู่คำหนึ่ง อืมเรียบร้อยครับเปิดโดดได้อุ้ย นะครับรีบเอาลงแล้ว เรียบร้อยครับ แต้มที่สามของวันนี้ ก็จะโดดได้อุ้ยโคตรนานเลย เสียงใหญ่ ตัวแซมกุ๊กนั่นไม่ยอมเข้าครับอยู่ต้นถัดไปเลย มันหัวข้างหน้าครับตัวนี้น่าจะหัวข้างหลัง ไม่รู้ว่ากี่กุกด้วย แข้งก็งามอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่ง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองแล้ว เจ้าหลานก็จะดึงลงได้ครับ โอ้โห ลำบากยากเย็นแสนเข็ญเลย นะครับเก็บก่อนตัวนี้ เพื่อจะเป็นสามกุ๊กเสียงใหญ่นะครับ เพื่อจะเป็นสามกุ๊กเสียงใหญ่แล้วแถวนี้สองกุ๊กก็มีลายตัวอยู่ แล้วก็มีสามกุ๊กนี่ตัวหนึ่ง เพื่อตัวนี้เป็นสามกุ๊กเสียงใหญ่ครับ เก็บไว้ มันก็คู่ดีคู่หนาครับตัวนี้ เป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะตัวนี้ เสียได้ครับ เดี๋ยวย้ายไป ลองพาดแถวๆข้างหน้าดูครับเพื่อไอ้สามกุ๊กตอนนั้นมันจะลงไปหาครับ ไม่ได้ครับ นี่ คุณต่อเนี่ยโอเคต่อนี่ ไม่เข้าครับต้นมะยมมันขันอยู่ต้นซักเนี่ยในบ้านเขานี่ครับในรั้วบ้านเขาเนี่ย อ๋อ คูใช่นู่น แล้วก็ได้ยินหลิ่วนี่อีกตัวหนึ่ง เนี่ย แล้วก็ในบ้านนี่ก็โอ้ยจุดนี้ อยู่เสียงใหญ่ด้วยกลางไปใหญ่ครับแต่ว่าถึงกับใหญ่มากนะครับเสียงกลางๆออกค่อนๆใหญ่หน่อย มันก็ขันอยู่ข้างในบ้านเขานู่น ต่อมาได้ครับ นี่แล้วก็สองกุ๊กเนี่ยขันดีขันดี เนี่ย นี่นี่หลิ่ว เนี่ย นี่ หลิ่วแล้ว ได้ยิน อยู่หลายคำแล้วบรรลุกุ๊กเลย โอ้ยเจ้าของเขามาฟันต้นไผ่นี่ก่อนแน่เนี่ยนกกำลังเข้าครับเมื่อกี้ เซ็งเลย นะครับย้ายหมาย จบคลิปนี้หนึ่งตัวครับ ตรง โมงนกสามกุ๊กนกหลิ่วนะ ต่อยากจริงๆครับไปเจอหมายเด็ดแต่ว่าต่อยาก เดี๋ยวค่อยไปตามหมายครับตรงหมายเด็ดนะ หลิ่วก็อยู่ในบ้านนะครับอยู่ในกลางบ้านเลย สามกุ๊กก็อยู่ในกลางบ้านนะครับโอ้ยไปห่วงต้นสักอยู่กลางบ้านเอาพาดรอบๆก็มีแต่เนี่ยเนี่ยอะไรบ่รู้นะครับมาเนี่ยอย่างเซ็งเลยครับเจอหมายเด็ดแต่ว่า หาที่พาดยากมาก ถ้ามันขันอยู่ข้างทางนะ พาดง่ายหน่อยนี่ขันอยู่ในบ้านโคนแล้วครับ สรุปสามเต้มครับวันนี้ ปล่อยไปสองสองเต้มแรกนั่นก็ปล่อยไปละอันนั้นก็อะไรกับบรู้ครับนะ ช่วงนี้ก็เก็บไปเยอะนะครับ เลือกตัวเก็บเอา ได้เข้าบ้านแล้วครับนี่ พอได้สามเตี้ยมไหมครับวันนี้ มัวแต่ไปไล่พาดไอตัวสามกุกกับนกหลิ่วนะครับพาดย้ายไปย้ายมามันไม่ยอมออกครับมันอยู่แต่ในบ้าน เสียเวลาตั้งหลายไม้ครับ ก็ไม่ได้ วันหลังเข้าไปแก้มือใหม่ คงต้องไปเก็บไอตัวรอบๆนอกออกก่อนครับ จะได้มามีตัวห่วงที่ข้างนอก มันจะได้ขยับขยายที่ออกมาข้างนอกบ้างครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับ ตัวนี้ก็ คูดีคูแหนเสียงใหญ่ แต่กี่กุกบ่รู้ครับเดี๋ยวไปลุ้นที่บ้านเอา